เดี๋ยววันเนี้ยนุจะพาไปเดินงานที่รวมเชฟแถวหน้าของไทยแลนด์ไว้มากที่สุด ใกล้ชิดขนาดเดินกระทบไหล่ ได้เห็นเชฟมาทำอาหารเองเสิร์ฟเองแบบตัวเป็นๆ ในราคาน่ารักที่ทุกคนเข้าถึง เริ่มต้นแค่หลักสิบไปถึงหลักร้อย กับงานนี้เลยครับ Heliconia Food Festival งานจัดที่ลานกว้างหน้า Centralworld สวนสนุกแห่งโลกอาหาร ถ้าตั้งใจจะกินให้ครบทุกร้าน คงต้องมาทุกวัน <laughs> นุกขอประเดิมด้วยนาโชไก่เชฟพลอยล็อก A21 อร่อยสมมงเชฟ นาโชทอดมากรอบๆบวกกับซอสชีสหม่าล่า มีให้เลือกทั้งเนื้อและไก่ ราคา 109 บาท เส้นหมี่ไก่ฉีกที่ไม่เหมือนร้านทั่วไป เพราะเชฟแก้วรับออเดอร์เอง <laughs> เพราะเชฟน่ารักหมี่เลยอร่อยขึ้น พิกัดล็อก A24 ราคา 120 บาท ข้าวหน้าแฮมเบอร์กหมู ซอสแกงกะหรี่แบบไทย หมูอย่างนุ่ม เครื่องแกงหอม ราดข้าวแบบฉ่ำๆ แต่ไม่หนักไม่เลี่ยน จานเนี้ยถูกใจมาก อร่อยสมเป็นเชฟป้อม ล็อก A01 ราคา 109 บาท ขอปิดท้ายมื้อนี้ด้วย ขนมเบื้องมะพร้าวยักษ์จากเชฟเกต แป้งข้างนอกกรอบ ข้างในเป็นเนื้อเค้กนุ่มๆ กะทิอย่างหอม ส่วนตัวอยากให้หวานน้อยกว่านี้หน่อย จะดีมาก พิกัดล็อก C04 ราคา 95 บาท ได้บรรยากาศแบบ chef's table ในราคาสตรีทฟู้ด งานเริ่มตั้งแต่วันนี้ 8-17 สิงหาคม 2568 10 วันเท่านั้น ใครเป็นติ่งเชฟคนไหน แวะไปชิมไปให้กำลังใจเชฟได้ ส่วนใครไปชิมร้านไหนดีร้านไหนเด็ด เม้นมาบอกพิกัดและเมนูเพิ่มด้วย วันนี้นุชและเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวไปเดินเล่นต่อ สวัสดีครับ